สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และโดนโจมตีอิสราเอลถล่มปลิดชีพผู้นำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถ และอิสราเอลแฉ พบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายคนเข้าอยู่ในศูนย์โลจิสติกของ ยู เอ็น ในฉนวนกาซาเพื่อเข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของ UNRWA ในฉนวนกาซาเหมือนรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และ RIP ทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน ชาวโลกและชาวอิสราเอลรวมไว้อาลัยกันสุดซึ้ง เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักของฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้นะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีอาคารหลายแห่งนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่มีการระบุตัวผู้ก่อการร้าย Hezballah อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวในเมืองอันอาดิซานะครับทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนจะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพที่เห็นเลยนะครับเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สตึมสตึมใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคาตึกแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นหาร่างกันไม่เจอเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตึกแข็งๆนะครับพี่น้องยังแตกละเอียดขนาดนั้นงานนี้ชิ้นเนื้อของ Hezballah คงหาร่างไม่เจอเลยทีเดียวซึ่งกองทัพอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงกลางคืนนั้นเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีอาคารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่เมืองอันขยำควบคู่ไปกับอาคารทางทหารอื่นๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่คชาคีลาทางตอนใต้ของเลบานอนอีกด้วยนะครับงานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลก็หาข่าวกรองที่ชัดเจนจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลนะครับส่งพิกัดมาให้เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลและส่งผลให้มีการโจมตีบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่ต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ด้วยน้ำมือของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ยิงระเบิดเจแดมใส่ไม่ยั้งสตึมสตึมแบบนี้ครับพี่น้องดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนของประเทศเลบานอนตอนใต้ต่อไปนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่บังอาจมาเหิมเกริมชอบยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลดีนักสุดท้ายกรรมก็ตามสนองแบบนี้นะครับถูกสตึมสตึมแบบนี้ด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลอยู่ร่ำไปนะครับพี่น้องในเมื่อชอบจะช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลแล้วก็ถือว่าก่อกรรมทำเข็ญกับประเทศอิสราเอลไปแล้วนะครับงานนี้เวรกรรมก็ตามสนอง Hezballah ไปนั่นเองนะครับเพราะว่า มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดของผู้นำกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับเพื่อนรักฮามาสที่ขับรถไปดูตาม้าตาเรือนะครับแต่สุดท้ายก็หารู้ไม่ว่ากองทัพอิสราเอลหมายหัวเขาไว้นะครับและนำมาสู่การที่กองทัพอากาศอิสราเอลส่งโดรนยิงจรวดนะครับสังหารผู้นำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถไปเลยทีเดียวโดยผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คนนี้เป็นผู้บัญชาการภาคสนามระดับสูงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เลยทีเดียวนะครับเสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนของกองทัพอิสราเอลเมื่อคืนนี้ทางตอนใต้ของเลบานอนตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้ระบุว่าผู้นำชั้นสูงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คนนี้ชื่อนายฮุสเซนอิบราฮิมมักกีนะครับเป็นผู้บัญชาการอาวุโสในหน่วยรบทางตอนใต้ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah โดยก่อนหน้านี้เขาเป็นระดับผู้บัญชาการของกองกำลังชายฝั่ง Hezbollah ด้วยนะครับพี่น้องตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวซึ่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เองก็ได้ประกาศการเสียชีวิตของเขาไปนะครับจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลใกล้เมืองไทยนะครับแต่ Hezbollah นั้นไม่ได้เรียกเขาว่าเป็นผู้บัญชาการนะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลก็ระบุว่าเขาเป็นผู้นำทหารชั้นสูงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับและกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่านายมักกีคนนี้นะครับได้วางแผนและดำเนินการโจมตีแนวหน้าของอิสราเอลด้วยความหวาดกลัวหลายครั้งท่ามกลางสงครามนะครับหรือโจมตีใส่พื้นที่ทางชายแดนทางภาคเหนือของอิสราเอลนะครับจากการวางแผนของนายมักกีคนนี้นะครับพี่น้องสุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกกองทัพอิสราเอลสืบทราบและระบุว่าเขาเป็นผู้สั่งการและอยู่เบื้องหลังการโจมตีประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ถูกหมายหัวจากกองทัพอากาศอิสราเอลและนำมาสู่การส่งโดรนโจมตียิงจรวดใส่รถของเขาดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับกลายเป็นปุ๋ยในดินแดนของประเทศเลบานอนทางตอนใต้ต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองที่มาเล่นงานมาบัญชาการในการเล่นงานประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ออกมาแฉการติดต่อกันของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกับ UNRWA ในฉนวนกาซานะครับที่ระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายคนสามารถติดต่อและควบคุมบริเวณศูนย์โลจิสติกของ UNRWA ในฉนวนกาซาในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับซึ่งอยู่ใกล้กับยานพาหนะของสหประชาชาติด้วยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นเหมือนกับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นจะรู้จักมักคุ้นกับเจ้าที่ของ ยู เอ็น ในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องและมีการใช้อาวุธเข้าไปควบคุมด้วยนะครับ UNRWA ถูกควบคุมด้วยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับพี่น้อง และมีการติดต่อประสานงานกันด้วยนะครับ ตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องที่มีการระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายคนได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น หลายคนนะครับ ในรถคันดังกล่าวนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นถือว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ ที่เป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่จากโดรนสอดแนมของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสพร้อมอาวุธได้เข้าควบคุมศูนย์โลจิสติกส์ของ UNRWA นะครับในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งอยู่ติดกับยานพาหนะของสหประชาชาติอีกด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็แสดงเห็นว่า ยู เอ็น กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคงจะเป็นพวกเดียวกันแน่ๆนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสามารถเข้าออกได้อย่างง่ายดายนะครับในบริเวณนี้ที่ระบุว่าเป็นการประสานงานการติดต่อกันนะครับระหว่าง ยู เอ็น กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้ก็รู้เลยนะครับว่า ยู เอ็น กับฮามาสอาจจะเป็นพวกเดียวกันนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายเป็นข่าวเศร้าของทหารอิสราเอลนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลได้ประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลอีกหนึ่งคนนะครับ ในระหว่างการสู้รบกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาตอนใต้เมื่อวันนี้นะครับ ตามที่กองทัพอิสราเอลประกาศไว้ โดยทหารอิสราเอลคนนี้นะครับ ชื่อจ่าสิบเอกอิลาเยียกิสแพนนะครับ อายุ สิบเก้า ปี จากกองพันที่ เจ็ดสิบห้า ของกองพลหุ้มเกราะที่ เจ็ด ของเมืองเปทาทิกวานะครับโดยการเสียชีวิตของเขาส่งผลให้ทหารอิสราเอลที่ถูกสังหารในการรุกภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาและในการปฏิบัติการบริเวณชายแดนเพิ่มเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม นายแล้วนะครับ แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของทหารอิสราเอลคนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในสนามรบของเขานะครับที่ปกป้องและกำจัดภัยคุกคามของกองทัพอิสราเอลจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับพี่น้อง ซึ่งก็ต่างกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างกับฟ้ากับเหวนะครับ ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมีเพื่อปลิดชีพประชาชนผู้บริสุทธิ์คนอื่นอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ แต่ทหารอิสราเอลคนนี้ทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับ พี่น้องศักดิ์ศรีก็ต่างกันราวกับฟ้ากับเหวนะครับ แอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทหารอิสราเอลคนนี้ด้วยนะครับ และต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ